ออกไปไม่ได้จอดทางตะวันออกบ้าน
โอ้เขาไปก่อนคันหนึ่ง
แล้วก็ผมขี่รถจำไม่ได้ว่าคันไหนแต่ว่าไปก็รถมันมีแค่สองคันเนี่ยเราไม่รู้ว่าคันไหน ถ้า
แต่ส่วนมากมันชอบออกคันไหนแต่ก่อน
คันนี้จะออกเยอะนี่ <laughs> ออกทุกหลายงวดแล้วนี่ออกมาตัวนี้ตลอด
คันนี้เอาบ่อย ครับ
ก็เลขเก่ามาหรือมาคู่นี้หรือเปล่า เมื่อกี้ออกศูนย์ เขาออกตัวนี้สามตัวเลยหรือเปล่า
ไม่แน่เนาะ
เอาแน่ไม่ได้เลยงวดนี้ แปดไม่มาก็สามมาแทนก็ได้ อันนี้คือฝันแค่นี้นะ
ก็
ก็จะดึงสองตัวปีที่แล้ว
ครับ
ดึง8กับ2เลยจะ7กับ2มาแล้วใส่ศูนย์หรือเปล่าแบบนี้นะ คือเราพยายามไล่ตามบันได ไล่ไปเยอะมากเลยแต่ไม่รู้จะเอาตรงไหน
20 ปีที่แล้วออกอะไรลุง
โอ้โห20 ปีที่แล้ว ไล่ยากเหมือนกันได้ดู
2 ทศวรรษแสดงว่า
ไม่รู้เขาจะไล่มาถูกหรือเปล่า20
ต้องเป็นเลขเก่า
ปีที่แล้ว
วันนี้ใครอยากถูกตัวเลขก็ ขอคุณแม่แล้วกันนะเพราะว่าวันแม่
771หรือเปล่า20 ปีที่แล้ว771หรือเปล่า
มา <laughs>
771 20 ปีที่แล้ว
เห็นไหม2 ทศวรรษไงลุงบอกว่า2 ทศวรรษ
ผมก็ไม่ได้นับเต็มที่นะแต่ว่าผมกะเอาประมาณ ไม่71กับ21ละ20 ปีที่แล้ว
เออ
20 ปีที่แล้ว น่าเล่นนะสองน่าเล่นงวดนี้ผมนั่งดูแล้วเพราะว่า
หลักไหนดี10หรือ100หรือพัน
ปกติน่าจะมา20 กว่านะ
อืม
ถ้า25ก็เลขละเมอ
ครับ
ถ้า27ก็พศคิดของในหลวงรัชกาลที่9ถ้า23 32ก็ปีคิดของ โอ้932ก็น่าคิดนะน่าคิด923อะไรแบบนี้ มันต้องมีเลขสองมากงวดนี้ผมว่า ดีเนาะ336นะครับบันไดนี้น่าคิดนะแต่ถ้าเขามาเนี่ยเห็นไหมนี่ ผมว่าสองมาสมมติ003 4ปั๊บนี่มันต่อพ่วงกัน มาตกสองแล้วอยู่บริเวณนี้อาจจะเป็นไปได้นี่นะ เลยนั่งคิดอยู่แต่ว่าบันไดนี้ต้องดูเป็นแม่นะแม่ครูอยู่นะเพราะว่าหนึ่ง มันรู้สึกจะเลขสามตัวไม่ค่อยหลุดบริเวณนี้ มันจะเข้าหมด503 504นะครับ336แล้วก็มาย้อน041จะขึ้นไป6หรือเปล่าเป็น68หรือเปล่า98ไม่มามา68ได้ไหมเห็นไหม แต่ถ้ามา0ก็อยู่แค่นี้ถ้ามา2ก็อยู่แค่นี้ จะเป็น20120บันไดนี้น่าคิดนะให้ไปดูนะปกติจะไม่ค่อยคุยให้ดูเท่าไหร่ แล้วก็ปีอะไรอีกปีหนึ่งมันน่าสนอยู่แต่ว่ามัน
น่าลุ้น
บันไดนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะผมตีไปหลายเห็นไหมผมเขียนไว้เล่นๆนะ มันจะออกเลขหาบหรือเปล่า202หรือเปล่า นั่งตีโจทย์ตรงนี้เนี่ยตีโจทย์ตรงนี้ให้ตีให้แตกอะ ไล่นะครับ0 0 3 4เข้า4มันออก41เข้า3มันออก336นะ0ตัวนี้ออก0 0 4หรือเปล่า03 04 395อะไรก็อยู่ตรงนี้อะเนี่ย95ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้พยายามไล่ดูดีๆเนะ แต่ว่าเราจะพยายามดูว่ามันจะออกตรงไหนอย่างนั้นล่ะ มันก็เลยยากแต่ว่ายืนยันได้ว่าเลข2ต้องมาเราต้องไปตีโจทย์เลข2ให้ออกว่า2จะเป็น2อะไร
อืม
ใครจะตีอะไรก็ช่างแต่ผมว่า คิดว่ายังไงเลข2ต้องมานะ
อืม
26ล่างก็ไม่แน่ไม่แน่เป็นไปได้เทนี้จุด พลิกจุดอะไรเป็นไปได้ หรือจะไปออกเหรียญเราหรือเปล่าเราจะได้แค่นั้นหรือเปล่า เหรียญทอง1เหรียญเงิน3เหรียญทองแดง2เหรอ132เหรออะไรแบบนี้123ลูก <laughs> มันเป็นไปได้นะ บางครั้งก็ไปออกกับเหรียญทองอ่ะ เหรียญทองก็มีเลข0ด้วย คือ20 ปีย้อนหลังตรงนี้คือปัจจุบันกำลังสวนขึ้นไปเนี่ย6 0 3ตัวนี้ออก03 4ตัวนี้ออก04 3ตัวนี้ออก3อะไร
36บอก
3 6 6เอาไล่กลับไปมางงแล้วเนี่ย อ๋อ36ตอนแรก03ก่อน04 03 36 41เห็นไหม603เลขหลักหน่วยนะ4361เลข1มาหรือเขาจะกลับไป3อีกหรือเปล่า ไป3อีกจะเป็นอะไร23หรือ03เนาะ
อืม
นี่แหละตัวนี้ต้องตีโจทย์ให้แตก แต่หวยก็ไม่เกินแถบนี้หรอก มันมีตัวเชื่อมว่าถ้าจะดูช็อตสั้นๆของ ช็อตสั้นๆของมันย้ำแค่เลข0เนาะ นี่ ผมยังไม่ได้แต้มสี คือ9ย้ำ2ตัว0ย้ำ2ตัวมาเข้า3มาเข้า3 3แล้วมาเข้า4นี่คือหลัก10นะ3 6 4 1แล้วก็จะมานี้หรือเปล่า ย้อนกลับคืนเลขตัวเก่าจะมาหรือจะออก360หรือ630หรือเปล่า แต่จริงถ้าออก630 620ก็ถือว่าสวยในบริเวณน่าคิดนะตรงนี้
อืม
จุดนี้เลขรถแอดชัดนะนี่ แต่มันก็รวมกับรถผมอยู่หรอกมันอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้ แต่เลข8ตัวเดียวนะตรงนี้
อืม
889ถ้าบันไดนั้นก็น่าคิดนะ889 898น่าคิดอยู่ บันไดตื้นน่ะหน้าตื้นน่าคิดอยู่ นี่ผมเล็งจุดนี้กับจุดที่พศอะไรอีกอันหนึ่งอะ ลืมแล้วให้ดูเมื่อกี้ จุดนี้ก็เป็นจุด mark ตัวหนึ่งแล้วก็หน้าตื้นอีก หน้าตื้นก็น่าคิด เดี๋ยวให้มันเข้าท่าก่อนเนาะ ยังไม่อยากเขียนอะไรมากอะ แต่รู้อย่างเดียวว่า2ยังไงก็ต้องมาละ เลข2ตัวเดียวอะ
สองตัวมันน่าจะมาสักตัว
จำไม่ได้ว่าที่เราเห็นรูปแบบนี้ ออก0อะไรเนาะ03หรือ04นะจำไม่ได้ เราฝันไหมผมฝันอยู่ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปโดนตำรวจมาค้น
นู่น
ผมจำไม่ได้ว่าคันไหนอ่ะมันมี10 39 กับ 432
จำได้ไหม ที่ตอนนั้นที่พาขับไปอ่ะโดนแยกตำรวจตามหนียังไงก็หนีไม่พ้นก็โดนมาค้นออกเต็มๆเลยเนาะ
เลขรถผม
เข้าทางจะใจ
งวดนี้ออกกำลังกายอะไรใช่ไหม2เลยจ้ะ2เลยล่ะ
รู้ไหมครับ
มันมีตัวสุ่มตัวเดียวที่น่าจะออกกำลังกายคือเลข2
ผมไป อะไรนะ ไปจุดธูปได้เนาะอะไรจะชี้แม่นแท้เมื่อกี้เนี่ย289เลย
เนี่ย
<laughs> เออ งง
892นะ
อืม
ไม่รู้บังเอิญนะเราก็ไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวไฟดูบันไดก่อน ไปไม่ได้จอดทางตะวันออกบ้านนะ
โอ้เขาไปก่อนคันหนึ่ง
แล้วก็ผมขี่รถจำไม่ได้ว่าคันไหนแต่ว่าไปก็รถมันมีแค่2คันเนี่ยเราไม่รู้ว่าคันไหน ถ้า
แต่ส่วนมากมันชอบออกคันไหนแต่ก่อน
คันนี้จะออกเยอะนี่ <laughs> ออกทุกหลายงวดแล้วนี่ออกมาตัวนี้ตลอด
คันนี้เอาบ่อย ครับ
ก็เลขเก่ามาหรือมาคู่นี้หรือเปล่า เมื่อกี้ออก0เขาออกตัวนี้3ตัวเลยหรือเปล่า
ไม่แน่เนาะ
เอาแน่ไม่ได้เลยงวดนี้8ไม่มาก็3มาแทนก็ได้ อันนี้คือฝันแค่นี้นะ
ก็